สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันหยุดลูกอีสานครับผม มื้อนี้มาขั่วไก่กินครับผม มื้อนี้ก็ลูกน้องต้าจัดให้ครับผมพี่น้องอยู่กับลูกน้องต้าครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมพี่น้องนี่มื้อนี้ ลูกน้องต้าจัดให้ครับผมพี่น้องนี่ ขั่วไก่แซ่บๆบรรยากาศฝนตกมื้อนี้ครับพี่น้อง ฝนตกบักแห้งเลยวงเวียนนี่ น้ำท่วมที่ท่วมแดนเลย พอดีได้ ลูกน้องต้าเพิ่นเอาไก่มาขัวสู่กินนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง เผาขน นะครับพี่น้อง เผาอ่าขนบัวมัน ลกขนเรียบร้อยแล้วก็มาเผานะครับพี่น้องนี่ วันนี้ลูกน้องต้าจัดให้นะครับผม วันนี้ข้าวสีขัวนะพี่น้องเด้อ ขัวแซ่บๆนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นเครื่อง เครื่องที่เราตำนะครับพี่น้องก็มี ตะไคร้พริกไทยและโอ้ตะไคร้กระเทียมแล้วก็ บักพริก นะครับผม ใส่พริกแห้งครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกินอยู่เฮือนนี่ครับผมบรรยากาศฝนตกๆ เอาเดี๋ยวให้ลูกน้องต้าทำการ เผาขนร่นปีกแล้วพี่น้องเด้อจะค่อยไปติดตามกันครับผม เอาละครับผมพี่น้องหลังจากที่ เขาทำการ ล่น ลกขนร่นปีเรียบร้อยแล้วครับผมก็เป็นการชำแหละนะครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกน้องต้าจัดให้คือเก่าครับผม กำลังชำแหละเนื้อไก่ ซับเป็นตอนเป็นตอนพอดีนะพี่น้อง นี่สิขัวแซ่บๆนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ คนเห็ดลูกน้องต้าผู้เก่าครับผม จัดให้คือเก่านะครับพี่น้องนี่ บ่เคยผิดหวัง บรรยากาศฝนตกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ตกแห้งครับ น้ำท่วมที่ท่วมเดียนอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวให้ลูกน้องต้าทำการ สับไก่แล้วพี่น้องเด้อจังค่อยไปอยู่ไปกินน้ำกันนะครับผม ติดตามติดตามครับพี่น้องติดตาม ครับผมพี่น้องหลังจากที่ ลูกน้องต้าเฮาทำการ สับเป็นชิ้นเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการขัวได้พี่น้องเด้อ นี่นะครับผม มื้อนี้เมนูขั่วไก่แซ่บๆนะครับพี่น้องนี่น้องลูกน้องต้าจัดให้คือเก่าครับผม ขั่วไก่ไก่แม่สาวเลยพี่น้องเด้อมันดีครับโอ้ยจวดจวดเลยครับผม นี่นะครับพี่น้อง ขั่วไก่แม่สาว แซ่บๆนะครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานก็เหลืออยู่สองคนนี่พี่น้องเลย กับน้องต้าสองคน มาเด้อพี่น้องเด้อกินขั่วไก่นำกัน ตอนนี้เวลาก็ประมาณสองทุ่มครับผม ว่าสิไปไต่กบก็คือสิบ่ได้ไปละ ขั่วไก่กินล่ะ นี่นะครับผม ขั่วไก่แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อครับผมใครที่บ่ทันได้กินข้าว มากินขั่วไก่นำกัน นี่นะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ นะครับผม นี่ก็อยู่กับลูกน้องตาคือเก่าครับผมพี่น้องนี่ เดี๋ยวได้ตาเข้ามานี่
สุดยอดครับวันนี้
มันนี้ลูกน้องตามาตาเฮ็ดเบียกนะพี่น้องเด้อไปตัด ตัดหญ้า สวนยางครับผม ก็เลยกลับมากับมาขัวไก่สู่กิน เอาไก่มาขัวสู่กินครับผมพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราขออนุญาตขัวไก่แล้วพี่น้องเด้อจะค่อยไปอยู่ไปกินด้วยกันนะครับผม เราติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมพี่น้อง หลังจากที่เราทำการขัวเนี่ยนะครับผม ขัวไก่แซ่บๆนะครับผมพี่น้องนี่ วันนี้กินอยู่เงื่อนลูกน้องตาสองคนครับผม วันนี้มีข้าวสวยข้าวเจ้าพี่น้องหุงใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับผมนี่ เออ มามาพี่น้องมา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 ขัวไก่ไปแซ่บๆครับผม นี่น้องตาจัดให้ก็ครับผม กินขัวไก่ไปแซ่บนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมา อืม ใส่ลองชิมเบิ่ง พี่น้อง อือ มาครับพี่น้องมา เสียน้ำกัน คำแรกแห้งหมาพี่น้องเลย เขากระหอนแนวกินกระหอนครับผม
ปลูกถึงไข่ป่องไอ้ไข่รังเท่านี้
ซีเมืองตะ คำใหญ่โต
เขาก็ห้วน
เขากระหอนแนวกินกระหอน
ปากโป้งพอดี
จัดพี่น้องจัดจัดจัด
เดี๋ยวจำได้ไม่ลองมันห่อน
อืม
ปากโป้งนอน
สุดยอดครับผม แซ่บ
เป่าก่อนมันห่อน
คำใหญ่พี่น้องมามา เดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ย บ่กินน้ำเตือแล้วขัวไก่ เอ้ยสุดยอดอัศจรรย์ เฮ้ยตะ
คือโกงห่อนเลย
แซ่บครับผมมามาพี่น้องมา ขัวไก่ครับผม นี่ครับผม คำใหญ่เลย ข้าวสวยฮ้อนๆครับพี่น้อง อืม
อู้ เขาก็ฮ้อนหัวไก่ใหม่ๆ
อืม
อู้
เขาก็ฮ้อนขัวไก่ฮ้อนเลย เขากันปันเดสิบเอ็ด มามาพี่น้องมา ขอให้แซ่บๆครับผม เนี่ยครับผม คำใหญ่โตเลย
มันฮ้อน
เออจัดคำใหญ่เฮา อือหือ สุดยอดครับผมพี่น้องนี่ แซ่บคัก มื้อนี้ กินสองคน ก็สิเบิดเอาไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ไก่ตัวหนึ่ง มาครับผมพี่น้อง จัดคำใหญ่เลยเฮา อื้อหือ
หวาน
กินพวกหอนฟังพวกเมาพี่น้องเอ้ย เออ คักคักคัก จะเลือกอาหารพี่น้องวันนี้ ครับผม คำใหญ่เลย ขั่วไก่แซ่บๆไอพี่น้อง อือหือ
ไก่กันอ่อนพอดีวะ
อืม ไก่แม่สาว
พอดียำ
ไก่แม่สาวเนื้อนิ่มพี่น้อง อืมครับผม
ไอยังกินอยู่
ก็สวยหัวนะพี่น้องไอ้ทวนทวนอยู่ <laughs> มามาพี่น้องมา มาเสียบกันนวมกัน ขั่วไก่บรรยากาศฝนตกพี่น้องเด้อ ครับผม เอ้ยคักหลาย อืม
จะไม่นำเป่าปากไป
เนี่ยตา
สุดยอดครับวันนี้
จัดคำยังไงโซพี่โซน้องเลยนะ มาครับผมแม่ละมา
เอาละครับกินข้าวกัน
ขอรับเลิกพี่น้อง <laughs> ครับผมพี่น้องหลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วนะครับผมเนาะ ลืมทายพี่น้องเอ้ย แนวกินเบิดก่อน ครับผมสำหรับผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขั่วไก่ นะครับพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ เดึกแล้ว บรรยากาศฝนตกนะครับผม ขั่วไก่กินกันน้องตาสองคน ผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม